รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นไง
วันนี้ดีใจได้เห็นวิวไม่ต้องปิดตาฮ่าฮ่าฮ่า เต็มตาสบายใจ
สบายใจไหม
มากดี
ดี
ว้าย
นี่
โอ๊ย
<laughs> ก็ต้องปิดตาไง
ไปทำไม
เฮ้
รอหนูด้วย
ยโอ้โห บรรยากาศดีดี
เช้านี้นะ
รอหนูด้วย
ตื่นมาด้วยความสดชื่นจริงๆเลย
พี่ เอาหนูไปด้วย
พี่
ฮะ
ไปเอาตัวคุณหญิงมาหน่อย
ได้มานี่มาระวังหัว เออก้มตามเลยตามเลยตามเออระวังหัวระวังหัว
ตามอีกตามอีกตามอีก
ตามอีกตามอีกตามอีกเออระวังหัว
ประตูมันแคบ
ประตูเออดีมากนี
สด่ชื่นนะที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ลมเป็นไงลมเย็นไหม
เป็นไง
เย็นมาก
เออ
หนูเปิดตาได้เลยไหมอ่ะ
เปิดเลย
เฮ้ย
จ้า
ภูเขา
ถูกต้อง
ภูเขา
และทางด้านหลัง
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่โทมิตะฟาร์ม ที่นี่เนี่ยเป็นทุ่งดอกลาเวนเดอร์
โอ้ นะวิวทางด้านหน้าของเรานะครับก็เป็นภูเขานะครับโทกาชิตอนนี้ทุ่งดอกไม้เนี่ย
ครับ
รอน้องเมโกะอยู่
ไป
ของสวยๆงามๆมันต้องคู่กับหนูสิจ๊ะ
เลย
นี่ ไปเลยไหมจ๊ะ
โอเค
ไปเลยสิครับไปเลยทางนี้ทางนี้เร็ว
เกาะฮอกไกโดเป็นสถานที่ที่มีที่ท่องเที่ยวหลากหลายมากค่ะและอีกหนึ่งที่ต้องมาคือทุ่งดอกลาเวนเดอร์ที่เมืองฟุราโนะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คุณไม่ควรพลาดและที่นิยมก็คือฟาร์มโทมิตะเพราะเขามีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้คนมาชมความงามของทุ่งดอกไม้นี้ซึ่งช่วงที่ดอกลาเวนเดอร์บานสะพรั่งเต็มที่คือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคมแต่ดอกลาเวนเดอร์จะคงบานอยู่กลางเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะคะ
ช่วงนี้อาจจะยังแบบว่ายังไม่แบบว่าเต็มทุ่งเต็มที่
ใช่
นะฮะต้องรออีกสักนิดนึง
ใช่ใช่
เต็มแน่ๆสวยแน่ๆ
ก็ถ้าใครอยากมาดูแบบเต็มๆนะคะก็มาในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ
นี่ อะไร
อะไร
เดี๋ยว โอ้ยมันตื่นเต้นอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ
ไม่หนูรู้เพราะว่าไอศครีม soft cream ที่เนี่ยคือมันเป็นรสลาเวนเดอร์ถ้ามาที่นี่ก็ต้องกินเพราะมันอร่อยมาก
ไปไหนอะเนี่ยนี่เหรอโอ้โหพี่จะกินหมดไหมเนี่ยมันใหญ่ไป
คนละอัน ไม่ใช่อันนี้
ฟังซอก
เดี๋ยว
เร็วมากอะสั่งเร็วเหรอ
มันไม่สนใจมุกเราเลยเว้ย
สั่ง3 อันนะ
โอเค
สั่งให้เสร็จสับเลยอะ
ได้ด้วย
ก่อนที่เราจะทานกันนะ
ครับผม
เราไปถ่ายรูปกันก่อน
ไป
ดี
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นธรรมเนียมของเรา โอ้โห ดอกลาเวนเดอร์เรือนกระจกนี้นะครับถ้านักท่องเที่ยวมาในฤดูที่ดอกลาเวนเดอร์เนี่ยยังไม่บานเขาก็จะอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยดอกลาเวนเดอร์เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ
อืม ในโรงเรือนนะครับเขาก็จะปรับอุณหภูมิความชื้นอะไรอย่างนี้ให้มันเหมาะสมกับดอกลาเวนเดอร์ในช่วงที่มันผลิบานครับมันก็เลยออกมาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ยลโฉมมัน
อืม
มองต่ำนะมองต่ำมองต่ำปุ๊บแล้วอยู่ในระดับสายตานะโอ้โหมันแบบ
อุ้ยแล้วกินไอติมไปด้วยคือมันดีๆอ่ะ
อืม
อืม
ฉันกินพวกแกอยู่นะ พอ
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันหนาวจนกระดูกชาไปหมดเลย
กระดูกชา
ใสๆแบ๊วๆ
นี่
ทำไมมันไม่ค่อยเยอะอ่ะ
โอ้ย โอ
ก็ยังไม่ใช่ช่วงหน้าที่มันจะออกดอกแบบเต็มที่ไงจ๊ะ
้ คือขนาดแบบมันไม่เยอะแต่มันก็ยังมีความสวยนะเพราะว่าสีของมันเนี่ยมันก็ตัดกันขาวเหลืองส้มอย่างเงี้ยสี
ใช่
อืม
ตัดกันแล้วพอแบบมันโดนลมอย่างเงี้ย
มันก็ปลิว
เออใช่มันก็ปลิวแหละ
มันก็จะไหวเองนะมันจะดูแบบเอ้ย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 เหมือนเฮ้ยทรงหัวเหมือนมากเลยอะ
เออ
เหมือนอยู่ตามแบบโครงการหมู่บ้านอะ ตุ๊กตาลมอะ
ต้องเต้นรถ
เหมือนอยู่ตามโครงการหมู่บ้านอะ
เออ
เออ
นี่คุณลุงเขากำลังพรวนดินอยู่ค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมให้ช่วงที่นักท่องเที่ยวมามันจะได้แบบสวยบานสะพรั่งให้ทุกคนได้มาดูกันนะคะ
อืม
โอเค นี่ พี่พามาที่น้องจะต้องชอบอย่างแน่นอน
คือที่ไหน
จุดขายของที่ระลึก
โอ
ใช่
้
โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นดอกไม้แห้ง
ซึ่งเขาเนี่ย จัดตกแต่งแบบสวยมากและเป็นของที่ระลึก
ใช่
แล้วพี่จะซื้อให้หนู
มีใส่ เอาเป็นว่าถ้าหนูชอบอันไหน
เออ ครับผม
หนูบอกพี่โอ
เอ๊ะ
ไปเดี๋ยวพี่จัดให้เข้าไปดูกันดีกว่าไป
เค ไปเลย เชิญเลยครับทางนี้
โอ้
เป็นไง
หอมอ่ะ
อลังการสวยสดงดงาม
คือเข้ามาก็หอมเลยใช่ไหมคือมันก็จะเป็นกลิ่นแบบ
อืม
feel แบบดอกไม้แห้ง
มาตะกร้าพี่พร้อมแล้ว
เฮ้ย
พี่จะซื้อให้หนูเหรอ
ก็ซื้อให้น้องแล้วก็เดี๋ยวว่าพี่กับพี่แปนเนี่ยก็จะมาดูของให้กับแฟนๆรายการ Kidnapping ด้วย
อู้ ได้อีกแล้วอิจฉานะเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยชอบดอกไม้สดเท่าไหร่
อืม
อืม
แต่พอมันเป็นดอกไม้แห้งอะแล้วมันดูแบบมันทำอะไรได้เยอะอย่างเงี้ยแบบเป็นกรอบเป็นอะไรที่มันแบบ
อ่าฮะ
ใช้ได้จริงในชีวิตอะ ก็โอเค
อ๋อ ทางด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นเคสที่แบบว่านี่มาเป็นกล่องไม้ใส่เป็นแบบว่า
ครับ
พี่
เล็กๆอ่ะ
หนูชอบมันนั้น
อ่า
เฮ้ย น่ารัก
สีสวยดีนะ
น่ารักมากสวยเหมือนหนูเลย
ใช่เหมือนแบบไล่สีเรียงสี
อันนี้แหละ
อะไรก็สวยมาแล้วหมดแหละ
อ่ะเอานี้เลยเหรอ
อืม
จริงเหรอ
อืม
เอาเลยเหรอ
อืม
แล้วคือ
เอ้ยมันมีสีนี้เอาสีนี้ดีกว่า
ฮะ
เอาสีนี้เอาสีนี้
เอาโอเค
เดาใจไม่ถูกจริง คนคนนี้
งั้นหนูเอาอันนี้แหละสีแดงกับ
เอานี้นะ
ชัวร์แล้วนะ
สีแดง ชัวร์หนูชอบสีแดง
อืมโอเค
โอเคใส่มาในตะกร้าเลยค่ะ
ของเรามีไหมมีให้แบบแฟนแฟนรายการของเราไหม
คือโอ้โหเนี่ย เห็นไหม เห็นที่ห้อยอยู่ไหม
อืม
คือสวยมากเลยนะแต่เรายังไม่บอกว่าเราเนี่ยจะซื้ออะไรให้กับแฟนๆนะครับ
ใช่เดี๋ยวรอให้แบบเซอร์ไพรส์ทีเดียวดีกว่า
ติดตามด้วยนะครับ
ครับ
Kidnapping รักพาเธอเจอเจแปน
ป้า
ว่าเราจะเอาอะไรไปฝากคุณ
ไปจ่ายตังค์กันค่ะหนูไม่จ่ายนะ
ถูกต้อง ป่ะ โอ้ย
อ้ายฝนตก
เอาแล้วฝนลงเม็ดแล้วตอนนี้โอ้โห
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะ
happy เหมือนสวรรค์ชั้นเจ็ดที่พี่ๆบอกเลยค่ะ
นี
นี่
ก็บอ่กแล้วว่าทั้งดอกไม้นะครับทั้งของฝากที่ระลึกบรรยากาศเนี่ย
ครับ อืม อืม
ครบสมบูรณ์ดีมากเอาเป็นว่าที่ต่อไป
ครับผม
อยากรู้แล้วว่าบอสเนี่ยจะพาไปที่ไหน
เออเอ้ย
อุ้ย
หมดเวลาเพลิงกันแล้วโพสต์จากที่กูไว้ลงในที่ต่อไป Let's go.
จะให้เราเนี่ยไปสถานที่ที่แบบว่าชิคชิคคูคูเหรอ
คูคู
เอ้ยเฮ้ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไร
ไปเลยได้ปะ อยากไปแล้วอะ
ปิดตาก่อน
อืม
โอ้ยเอาอีกแล้วฝนตกแล้วไม่ต้องปิดเดี๋ยวหนูลื่น
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปิดตาปิดตาปิด
ล้มหัวฟาดพื้นไปตายไปใครจะรับผิดชอบ
เดี๋ยว
อยากจะปิดปากแล้วเกิน
อ่า ป้า
อิกิมาโช และห้องนี้นะครับมีชื่อว่า Snowflake Room
อันนี้เป็นไดอะแกรมคล้ายๆอินสตาแกรมป่ะคะ
ใช่
ก็คือเอาไว้แชร์รูปกันได้
เออ ใช่เอ้ย